สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับอาจารย์
บ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับโฮโลเฮลตี้นะ
ครับผม
เราก็พบกันทุกวันเสาร์นะ
เสาร์
คือช่วงนี้ก็ ขึ้นปีใหม่แล้ว
ครับ เร็วมากเลยอาจารย์
ก็ เอฟ ซี ทั้งหลาย ตามที่ผมเคยให้ไปนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ให้คุณโอ้โหคุณละปึกเขาเนี่ยนะ
อ๋อ
มีทั้งดวงมีทั้งเลขมีทั้งสุขภาพเลยนะ
ครับ
เอาให้ท่านไปฝึกสมอง
อืมดีครับ
เพราะเอฟ ซี มาอายุมากแล้วไง
ครับ
ตอนนี้เวลาเราจะฝึกสมองเนี่ยต้องให้เรียกว่า ให้เกมอ่ะ เกมคิดตัวเลข
อ๋อ
เห็นไหม
ครับ
เลขอะไรไหม
เลขอะไรครับ
เลขหาโชค
อ๋อเอออย่างนี้ครับชอบเลย เอฟ ซี ชอบ
คือเขา เรารู้ว่าเขาไม่ได้แทงกันร่ำรวยหรอกครับเอาว่า
ครับ
ได้ฝึกสมองไง
ครับ
ไม่ให้มันเกิดอัลไซเมอร์
ไอ้อัลไซเมอร์ครับแม่
อัลไซเมอร์อัลไซเมอร์
โอ้อาจารย์อยู่นี่มีมุกเลยนะ
ไม่ใช่มุกไม่ใช่มุกอ่ะ
อ๋อแล้วครับเดี๋ยว
เฮ้ย พูดผิดเป็นไหมเธอหาฉันเล่นมุกฉันไม่ได้เล่นตลกนะ ก็มันอย่างนี้นะ
ครับ
คือ ก็ทุกคนให้หมดแล้วเนี่ยใครจะพวกที่ที่ทอดพระที่บริจาคผ้าป่ามา
อ๋อครับ
ตอนนี้ครบหมดแล้ว
ครับ
ตอนนี้บางคนก็ยังไม่เข้าใจ
ครับ
บางคนก็เข้าใจเอาไปใช้นะฮะ คือเราจะให้ คือตอนนี้ผมเห็นว่ารัฐบาลกำลังจะออกนี่นะ ออกหวยสามตัวไง
อ๋อเหมือนสมัยยุค
อ่าสามตัวสองตัว
ทักษิณใช่ไหมครับที่ออก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่งั้นเนี่ยอ๋อ
มาใหม่มาใหม่
มาใหม่เลยนะครับ
มาใหม่มาใหม่นะ คือจริงๆเนี่ย ที่ให้เลขไว้เนี่ยรู้ว่าท่านจะไม่ได้ไม่จะไปเอาร่ำรวยหรอก
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหม คือเล่นกับใต้ดินนี่นะ เราเสียเปรียบตลอดเลย
ใช่ใช่
ใช่ไหมถ้าเลขดีเลขดังปั๊บมันก็อั้น
อืมครับ
แล้วถ้าจะแทงมันก็ลดราคา
ใช่ครับ
อ่าอะไรกันเนี่ย
จ่ายครึ่งบ้างเออ
ใช่ไหม เออครึ่งราคาอย่างนี้นะ แล้วถ้าเธอยังมาถูกมันก็ไม่จ่ายด้วยเออฟ้องก็ไม่ได้
ใช่ครับ
ตอนนี้เรารู้ว่าพวกที่จะไปเล่นเนี่ยพวก เอฟ ซี เนี่ย
ครับ
ก็แทงกันอย่างห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทไง
อืม
ก็เลยให้ไปนะครับ
ครับ
ให้ไปเล่นกันเพื่อเป็นการก็เรียกว่า ฝึกสมอง
ฝึกฝึกสมองเออใช่
และให้มันเลือดลมมันฉีดไง
ครับ
พอเราลุ้นพับวันวันใกล้หวยออกยังมามันโอ้ยใช่ไหม
เออ ครับ
เลือดฉีดดี
ครับ
มันถูกผิดถูกไม่ผิดไม่เป็นไรแล้วไม่กี่ร้อยบาทใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้วิธีบางคนก็ยังไม่เข้าใจนะ วิธีใช้เนี่ยนะฮะ คือมันต้องเรียนรู้นะเพราะตัวเลขในหัวผมนี่ผมควรจะศึกษาถอดเป็นรหัสมาได้เนี่ยยี่สิบปีนะ
โอ้โหอาจารย์
คือลองมาเรื่อยเนี่ย
แล้วครับ
ตัวเองก็ลองเรื่อยเรื่อยเรื่อยอย่างเงี้ยแต่เราแทงไม่มากอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ก็เลยบอกให้ฟังว่าเนี่ยเราจะมาคุยกันตรงเนี้ย ว่ารัฐบาลเขาจะออกสามตัวแล้วเรามาใช้ได้เลย
อืม
แต่การที่จะเล่นน่าจะเล่นเป็นชุดนะ
ครับ
ถ้าเล่นเป็นชุดนี่มันจะได้เปรียบ คือเพราะอะไรไหม ถ้าเราจะแทงแบบง่ายๆนะ ถ้าแทงเลขท้ายสามตัวนะรางวัลที่หนึ่งนี่นะอัตราการเสี่ยงเท่ากับหนึ่งต่อพันนะ
ใช่ครับโอ้
ใช่ไหมถูกไหม
ครับก็เหมือนเราไปจับสลากนะอาจารย์นะ
โอ้โหหนึ่งต่อพันเนี่ย
เออพันพันพันลูกเนี้ยพันเราเราก็ไปเออพันคนแล้วเราก็ไปจับเออแล้วเอาเลขเดียว
พันคน จับก็โอ้โห แล้ว มีโอกาสไหมเนี่ย
ยากมากอาจารย์ครับหนึ่งในพันนะ
ยากใช่ไหม แต่ถ้าเลข เลขท้ายสองตัวล่าง อัตราการเสี่ยงเท่ากับหนึ่งในร้อย
ครับก็ยังโอเคอยู่
ใช่ไหม เอ่อตอนนี้การเสี่ยงเฉพาะเลขวิ่งบนล่างนะฮะ
ครับ
อัตราการเสี่ยงเท่ากับหนึ่งในสิบ
เอออันนี้น่าจะ
น่าสนใจไหม
น่าสนใจมากครับ
ฉะนั้นการเสี่ยงเฉพาะเลขล็อกหรือเลขชุดเนี่ยอัตราการเสี่ยงหนึ่งในสาม
โอ้นี่ยิ่งดีใหญ่เลยอ่าไหมครับ
อ่า คือเราทำเป็นล็อกเป็นชุดเนี่ย
ครับ
แทงเข้าไปเลย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ก็เราหนึ่งในสามเพราะว่าอย่างน้อยต้องถูก
แน่นอนเลยครับ
ใช่ไหม โอกาสไม่แพ้เจ้ามือไง
ครับ
ถ้าเลขสามตัวแล้ว
โอ้โห
เรียบร้อย แล้วพอพอได้เลขล็อกมาเลขเลขเด่นมาอย่างนี้นะ
ครับ
มาเสียงงานได้อีก หมดโอกาสเลยนะ
<laughs> ครับ
ก็เลยคุยให้ฟังว่าเนี่ย วันหลังเนี่ยเราจะจัด สัมมนาคุยกัน
ครับ
ท่านที่สนใจเอาเฉพาะกลุ่มที่สนใจนะ
ครับ
แล้วเราก็จะสอนวิธีให้ เอาไปลับสมองอ่ะ
อืมเยี่ยมเลย
จะได้ไปเป็นอัลไซเมอร์ไง
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องเล่นมากอย่าให้เกินห้าร้อย
ครับ
สบายสบายก็ก็โอเคนะ
ครับ
ยังไม่รู้รัฐบาลจะจ่ายเท่าไหร่นะ
เหรอครับน่าจะจ่ายเยอะอยู่นะแหม
สองตัวสามตัวนะ
ครับไม่จะไปสู้พวกใต้ดินไม่ได้
ใช่ไหม เออเหรอเขาจะสู้กับหวยนี่หวย
อ้า หวยพวก
หวยฮานอย
ฮานอยอ๋อ
หวยลาวหวยฮานอย
เหรอครับ
คุณเคยเล่นไหม
โอ้ผมเล่นครับฮานอยเอ้ยไม่เล่นครับแหม เพราะว่ามันมันมันได้น้อยครับมันฮานอย
<laughs> เหรอ
ครับ
ทำไมฮะ
มันต้องเล่นแบบหาเยอะๆครับ
<laughs> บ้า เขาจ่ายเท่าไหร่
ไอ้ฮานอยผมไม่สำไม่สันทัดเหมือนกันอาจารย์
เออเนี่ยหวยฮานอยเป็นไง
โอ้โหเดี๋ยวถ้าอยากรู้เดี๋ยวผมมาขอศึกษาก่อนอาจารย์
ทำไม
ฮานอยเนี่ยครับ
ยังไม่รู้อ่ะ
ยังไม่รู้ครับเดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนครับ
เอาไปไปไป
ไปครับ